สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ control ที่ชื่อว่า DataGridView ตัวนี้นะคะ DataGridView นะคะ เป็น control ที่ใช้ในการแสดงผลข้อมูลที่อ่านมาจากฐานข้อมูลในรูปแบบของตาราง จึงเหมาะสำหรับการแสดงผลข้อมูลพร้อมๆกันหลายๆแถวแล้วก็หลายคอลัมน์นะคะ ตัวอย่างในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา DataGridView มาแสดงข้อมูลจากฐานข้อมูลของเรา มาดูก่อนนะคะว่าฐานข้อมูลของเรามีอะไรอยู่ ฐานข้อมูลที่เราใช้ในการทดลองนะคะ เป็นฐานข้อมูล Northwind นะคะ ในฐานข้อมูล Northwind นี้ก็จะประกอบไปด้วยตารางเยอะแยะมากมายเลย วันนี้นะคะครูก็จะเลือกข้อมูลจากตาราง Customer นะคะ หรือข้อมูลลูกค้ามาแสดงผลบน DataGridView ขั้นตอนในการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะคะ ผ่านโปรแกรม Visual Basic เราก็จะทำตามบล็อกไดอะแกรมตามนี้นะคะ คลาสหลักในการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะคะ ผ่านโปรแกรม Visual Basic เราก็จะเริ่มจากนี่เลย เอส คิว แอล Connection นะคะ สร้างตัวเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็มาที่ เอส คิว แอล Command เขียนคำสั่ง เอส คิว แอล นะคะ ว่าเราต้องการทำอะไรกับตัวฐานข้อมูล แล้วก็มาที่นี่นะคะ เอส คิว แอล Data Adapter แล้วก็ Dataset อันนี้เป็น สี่ ขั้นตอนที่เราจะทำกันนะคะ ในการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล แล้วทำไมเราถึงไม่เลือกทำ เอส คิว แอล Data Reader ตัวนี้ ทั้งๆที่มันมีแค่ หนึ่ง สอง สาม ขั้นตอน ก็เพราะว่าความเป็นอิสระของข้อมูลนะคะ ถ้าเราใช้ Dataset ข้อมูลจะเป็นอิสระมากกว่า ค่ะ มาทดลองกันเลยนะคะ เราก็จะคลิกที่ตัว Control DataGridView ตัวนี้ แล้วก็มาวาดบนฟอร์ม เราต้องการให้ตารางของเรามีขนาดกว้างยาวขนาดไหน เราก็เอามาวาดแปะไว้บนฟอร์มได้เลยนะคะ พอเราเอามาแปะไว้แล้ว มันก็จะมีเนี่ย DataGridView Task ขึ้นมานะคะ ให้เราตั้งค่าเลย หรือยังไม่ตั้งก็ได้ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะสอนแบบเขียนเองทั้งหมดนะคะ ยังไม่ใช้ตัวช่วยนะอ่ะแล้วก็เอา button นะคะ มาวาดไว้อีกอันนึง พอเรากดปุ่ม button ตัวนี้ค่อยดึงข้อมูลจากตารางนะคะ พอเรากดปุ่ม button ตัวนี้นะคะ ค่อยดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลนะคะ ที่ตาราง Customer มาแสดงผลบน DataGridView ไปที่หน้าโค้ดกันเลยนะคะ โดยดับเบิลคลิกที่ฟอร์ม เราก็จะได้เหตุการณ์ form load เกิดขึ้น เหตุการณ์ form load คืออะไร เหตุการณ์ form load ก็คือ เมื่อฟอร์มมันถูกโหลดขึ้นมา ก็คือมีการใช้งานฟอร์มนั่นเองนะคะ ในการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะคะ เราจะใช้คำสั่งทั้งหลายได้ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ import library นะคะ ให้ import library สองตัวนี้เข้ามานะคะ เราถึงจะใช้คำสั่งต่างๆได้ มาที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ที่เหตุการณ์ฟอร์มโหลดเนี่ยแหละนะ เมื่อฟอร์มมันทำงานขึ้นมา เมื่อฟอร์มมันถูกโหลดขึ้นมานะคะ เราก็จะทำตาม block diagram เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ที่ครูได้เปิดให้ดู ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเชื่อมต่อนะคะด้วย เอส คิว แอล Connection ค่ะการเชื่อมต่อด้วย เอส คิว แอล Connection ตรงนี้นะคะ เราก็จะระบุว่าฐานข้อมูลของเรานั้นเป็นชนิดไหน เก็บไว้ที่ไหนนะคะ ฐานข้อมูลของครูนะคะ เป็นฐานข้อมูล Northwind อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ฐานข้อมูล Northwind ของครูนี้เก็บไว้ที่ Drive C แล้วก็โฟลเดอร์ Database ของใครเก็บไว้ที่ไหนก็ให้ระบุชื่อ path ตรงนี้ให้ถูกต้องนะคะสร้าง connection ขึ้นมานะคะ เอส คิว แอล connection ตาม block diagram เมื่อสักครู่นี้ แล้วเราต้องการเชื่อมต่อกับอะไร ก็เชื่อมต่อกับที่เราอ้างอิงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ นี่ตัวนี้ชื่อตัวแปรนี้ที่เราอ้างอิงขึ้น เราก็เอามาระบุไว้ไปเชื่อมต่อเป็น เอส คิว แอล connection นะคะ สั่งให้ connection มันเปิด เปิดด้วยนะ ถ้าไม่เปิดมันก็ยังไม่ทำการเชื่อมต่อนะคะ เมื่อเปิดแล้วก็สั่งปิดรอไว้ก่อนนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตาม block diagram ก็คือ เอส คิว แอล command เราก็จะเขียนคำสั่ง เอส คิว แอล ในที่นี้นะคะ เราต้องการอ่านข้อมูลจากตาราง customer นะคะ ก็เขียนคำสั่งลงไปนี่นะคะ เรากำลังสร้าง เอส คิว แอล command นี่ new เอส คิว แอล command ส่งคำสั่งอะไรของ เอส คิว แอล ไป ก็คือนี่ตัวแปร เอส คิว แอล ที่เราสร้างตัวนี้นะคะ select star from customer อ่านข้อมูลจากตาราง customer นะคะ ส่งไปทำงานที่ไหนคะ ส่งไปทำงานกับ connection ที่เราเพิ่งสร้างมาก่อนหน้านี้นะ ก็ระบุไปแบบนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ เอส คิว แอล Data Adapter อ่ามาสร้าง instance ที่เป็น เอส คิว แอล Data Adapter นะคะ เอาอะไรมาเป็น adapter ก็เอา command ที่เพิ่งสร้างเมื่อสักครู่มาใส่นะ การเขียนโปรแกรมบน Visual Basic นะคะ มันก็จะมีตัวช่วยขึ้นมาบอกเลยนะ มันบอกว่าเราจะต้องใส่อะไรลงไปข้างใน นี่เห็นไหมคะ สิ่งที่เราจะใส่เข้าไปก็คือ local variable ตัวแปรนะคะ ที่เป็นชนิด เอส คิว แอล command แล้วตัวแปรที่เป็น เอส คิว แอล command ของเราชื่อว่าอะไร เมื่อสักครู่นี้เราสร้างไว้นี่ เอส คิว แอล command ของเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาชื่อตัวนี้นะคะ มาใส่ ตอนนี้เราก็เสร็จไป สาม บล็อกแล้ว บล็อกต่อไปนะคะ data set data set เนี่ยเป็นการนำข้อมูลไปใช้งาน ซึ่งการใช้งานของเรานะคะ มันจะต้องใช้ร่วมกับปุ่ม button ใช่ไหมคะ เพราะเมื่อกี้นี้เราเชื่อมต่อที่เหตุการณ์ form load แต่เราต้องการกดปุ่มแล้วค่อยแสดง เพราะฉะนั้นตัวแปร data set นะคะ ให้นักเรียนประกาศเป็นแบบ private นะ ประกาศตัวแปรเป็นแบบ private เพื่อใช้ร่วมกันกับทุกเหตุการณ์ที่อยู่ในฟอร์มนี้นะคะ การประกาศตัวแปรแบบ private นะคะ ให้ประกาศไว้ข้างนอกเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์นะ มาไว้ตรงนี้ละกัน ข้างหลัง public class form หนึ่ง ประกาศตัวแปร data นะคะ เป็นชนิด data set แล้วก็เป็น private ด้วยก็คือใช้ร่วมกัน adapter dot fill นะคะ ก็คือเราจะอ่านข้อมูล data set เนี่ย fill เก็บไว้ที่ไหนก็ให้ระบุลงไป รูปแบบของมันเห็นไหมคะ มันขึ้นตัวช่วยบอกไว้อยู่นะ ให้ระบุชื่อของ data set ลงไป data set ของเราชื่อว่าอะไรที่ประกาศไว้เมื่อสักครู่ data นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วย string นะคะ เป็นชื่ออ้างอิงที่เป็นข้อความ ชื่ออะไรก็ได้นะคะ ครูก็ตั้งชื่อไว้ว่า cust เนาะ แทน customer ก็แล้วกันสั้นๆ ต่อมานะคะที่เหตุการณ์กดปุ่ม เมื่อเรากดปุ่มแล้วจะให้ DataGridView นั้นแสดงผล อ่า ดับเบิลคลิกที่ปุ่มเลย ก็จะได้เหตุการณ์ button หนึ่งคลิกนะคะ เมื่อกดปุ่มนั่นเอง ต้องการให้ DataGridView แสดงผล ก็คือการระบุแหล่งของข้อมูล ก็คือ Data Source นะคะ เอา Data Source หรือเอาแหล่งของข้อมูลมาจากไหน เอามาจาก Data Set Data Set ของเราชื่อตัวแปรว่า Data ตารางไหนล่ะที่เก็บไว้ เมื่อกี้ชื่ออ้างอิงว่าอะไร ให้พิมพ์ลงไป เมื่อกี้ที่ fill เก็บไว้เนี่ยค่ะ fill ไว้ว่าชื่อ cut ใช่ไหม ก็พิมพ์ไปในนี้ เป็นชื่อเดียวกัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทดลองกดอะไรเอ่ย start อ่ะ เหตุการณ์ form load นะคะ ตอนนี้โปรแกรมก็จะเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล อะไรก็แล้วแต่ที่เราเขียนไปนะ มันจะมีการแสดงผลบนนี้เมื่อไหร่ เมื่อเรากดปุ่ม อ่า เห็นไหมคะ ดึงข้อมูลจากตาราง Customer มาแสดง ข้อความที่เราเห็นบนส่วนหัวนี้นะคะ ก็จะตรงกันกับชื่อของคอลัมน์ในตารางนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนี่ Customer ไอ ดี Customer Name เนี่ยนะ มีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวมาดูกัน อ่า ที่หน้าต่าง Server Explorer นะคะ ตาราง Customer เนี่ยมีอะไรบ้าง Customer ไอ ดี Company Name เนี่ย ตามนี้เลย เห็นไหมคะ ลองคลิกขวานะคะ แล้วก็ Show Table Data เพื่อดูข้อมูลของมัน นะคะเนี่ย Customer ไอ ดี เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเมื่อสักครู่นี้ เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันเนาะ มันเป็นการดึงข้อมูลจากตาราง Customer มาแสดงผล อ่ะ ทีนี้นะคะ ตรงหัวของตารางเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหัวของตารางกัน Customer ไอ ดี Company Name Contact Name เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดูนะคะ วิธีการนะ ก็ให้ไปที่หน้าโค้ด เราจะไปเปลี่ยนที่โค้ดนะคะ ที่เหตุการณ์ button หนึ่งนะคะ หลังจากที่เรานำข้อมูลไปแสดงผลบน DataGridView แล้ว เราก็จะมาเปลี่ยนหัวของคอลัมน์ให้เป็นอย่างอื่นนะคะ ก็ให้ระบุไปแบบนี้ว่า DataGridView หนึ่ง ก็คือชื่อของ Control DataGridView เราเมื่อสักครู่ dot column คอลัมน์ที่เท่าไหร่ล่ะ คอลัมน์แรกเลยที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ คอลัมน์ customer ไอ ดี นะคะ ก็จะเป็นคอลัมน์แรก คอลัมน์แรกจะเรียกว่าคอลัมน์ศูนย์ อันต่อไปก็เป็นคอลัมน์หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับนะคะ dot header text dot header text นะคะ ก็คือข้อความส่วนหัวของคอลัมน์แรกของ DataGridView นะคะ ต้องการให้เป็นอะไรสามารถพิมพ์ได้เลย อย่างเช่นครูเปลี่ยนจากคำว่า customer ไอ ดี เป็นรหัสลูกค้า อ่า มาลองอีกสักสองอันเนาะ พิมพ์ไปแล้วนะคะ สาม คอลัมน์ คอลัมน์ที่ หนึ่ง สอง สาม หรือในโค้ดก็คือคอลัมน์ที่ ศูนย์ หนึ่ง และ สอง เป็นรหัสลูกค้า ชื่อบริษัท แล้วก็ชื่อผู้ติดต่อ เดี๋ยวเรามาดูผลการทำงานกันนะคะ อ่า เห็นไหมคะ สามอันนี้ คอลัมน์แรกเนี่ย คอลัมน์ที่ ศูนย์ คอลัมน์ที่ หนึ่ง คอลัมน์ที่ สอง คอลัมน์อื่นๆก็เช่นกันนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแก้ไขชื่อของหัวคอลัมน์นั้นได้ แต่ถ้าคอลัมน์เมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันมีเยอะมากเลย เราจะมาเปลี่ยนทีละอันบางครั้งมันก็ยุ่งยาก เราสามารถเปลี่ยนได้อีกรูปแบบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สามบรรทัดนี้ครูก็คอมเมนต์ไว้ก่อน คอมเมนต์คืออะไรคะ ก็คือไม่ทำงาน อ่า ลองมากดดูก่อนก็ได้ ก่อนที่จะแก้ไขโค้ดนะคะ อ่า เห็นไหมคะ นี่ เมื่อกี้ที่เราพิมพ์ไว้ไม่ได้มีผลนะ เพราะว่าครูคอมเมนต์เอาไว้ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการกำหนดส่วนหัวให้กับตารางอีกวิธีหนึ่งทำยังไง เราก็จะกำหนดชื่อตัวแปรนะคะ เป็น array นะ ครูก็ตั้งไว้ว่า header นะคะ เป็นข้อความหรือ string นั่นเอง หลังจากนั้นส่วนหัวของเราเราต้องการให้มีข้อความอะไรบ้าง กำหนดไปได้เลยนะคะ ใน array ของเรา อ่ะ สมมติครูกำหนดไปสักสี่อันแล้วนะ พอจะเอาไปใช้งานนะคะ ก็จะใช้การวนรอบ วนรอบนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ศูนย์นี่พอเดี๋ยว i เราจะเป็นศูนย์ไปจนถึง length ลบหนึ่ง length คืออะไร length ก็คือความยาวของ header header ที่เราสร้างมาเมื่อกี้เป็น array มันมีความยาวเท่าไหร่ ก็คือมันเก็บข้อมูลอยู่เท่าไหร่ เก็บข้อมูลอยู่เท่าไหร่คะสี่แต่ถ้าเราวนรอบสี่ได้ไหม ไม่ได้ เพราะ array เราเริ่มต้นที่ศูนย์ เราก็เลยต้องลบหนึ่งออกไป เพื่อให้ i มันเป็นศูนย์ถึงสามนะคะ เพราะเรามีอยู่สี่ช่อง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ คำสั่งนะคะที่ใช้ในการกำหนดข้อความบนหัวของคอลัมน์ก็เหมือนเดิมเลยเนี่ย data grid view column header text ยังทำเหมือนเดิมนะคะ แต่คอลัมน์แทนที่เราจะระบุเป็นเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็ให้ระบุเป็นตัวแปร i หลังจากนั้นนะคะ แทนที่เราจะกำหนดเป็นข้อความ เราก็ระบุชื่อตัวแปร array ของเราไปได้เลย ตัวแปร array ที่เราสร้างมาเมื่อสักครู่นี้ เรียบร้อย ระบุลำดับให้มันนิดนึง ลำดับที่เท่าไหร่ ลำดับที่ i มาดูผลการทำงานนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่อันนะคะ เพราะว่าใน header เราระบุไว้สี่อัน แล้วเราก็วนรอบตามความยาวของ header ที่เรากำหนดไว้นะคะ การกำหนดแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับการกำหนดหัวของคอลัมน์จำนวนเยอะๆ ถ้าเรามาระบุทีละบรรทัดแบบนี้เป็นไงเห็นไหมคะ ถ้าเรามีอยู่สิบคอลัมน์ก็ต้องระบุสิบบรรทัดเลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู property ที่สำคัญของ DataGridView กัน มาที่หน้า Design นะคะ เปิด property นะคะ หน้าต่าง property กด เอฟ สี่ นะคะ ถ้าของใครไม่ได้เปิดอยู่เนี่ยดู property ของ DataGridView มาดูที่ property อันแรกนะคะ Row Default Cell Style อันนี้ครูกดเรียงลำดับตามตัวอักษร A ถึง Z ไว้ Row Default Cell Style คืออะไร ลองกดมาดูนะ นี่ ก็เป็นการกำหนดค่าต่างๆของแต่ละแถวนะคะ Back Color ก็คือ สีพื้นหลังนะคะอ่ะลองเลือกดูเนาะ ฟอนต์ก็ตรงตรงตัวนะคะ ฟอนต์หรือแบบอักษร เมื่อสักครู่นี้เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นฟอนต์เดิมของมันก็คือ Microsoft Sans Serif นะคะ แล้วก็มีขนาดเล็ก อยากจะปรับเปลี่ยนสักหน่อยก็สามารถตั้งค่าได้ที่ตรงนี้ Fore Color ก็คือสีของตัวอักษรนะคะ Select Back Color ก็คือสีพื้นหลังของคอลัมน์ที่เรากำลังเลือกอยู่ Selection for Color ก็คือสีตัวอักษรของคอลัมน์ที่เรากำลังเลือกอยู่ ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะแสดงตัวอย่างเซลล์ปกติเป็นยังไง พื้นหลังสีชมพู ตัวอักษรสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ แล้วก็เซลล์หรือแถวที่กำลังทำงานหรือ selection นี่เป็นไง พื้นสีเทาตัวอักษรสีแดง เห็นไหมคะ มีตัวอย่างให้ดูนะ นักเรียนก็ลองปรับเปลี่ยนดูได้นะคะ มาลองดูผลการทำงาน ตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดโอเค เห็นไหมคะ เซลล์ไหนที่ถูกเลือกสีก็จะเป็นแบบที่เราตั้งค่าไว้ เซลล์ไหนที่ไม่ได้ถูกเลือกก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะ เนี่ยถ้ากดช่องเดียวก็เป็นที่เซลล์เดียว ถ้ากดข้างหน้าก็จะเป็นการเลือกทั้งแถวนะคะ มาดู property ตัวต่อไปนะคะ Alternating Rows Default Cell Style อันนี้เป็นค่าต่างๆของแถวที่สลับกัน เมื่อกี้จะเห็นว่ามันเป็นสีเดียวกันทั้งตาราง ยกเว้นแถวที่เรากำลังเลือกนะ อันนี้เราสามารถกำหนดให้มันสลับสีได้นะคะ เพื่อให้มันดูง่ายขึ้น เมื่อกี้สีชมพูเหรอ อันนี้สีตรงข้ามกับเมื่อกี้ละกัน เอาแบบนี้แล้วกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้ครูตั้งไว้เป็นพื้นสีชมพู ข้อความสีน้ำเงิน อันนี้ก็สลับเป็นน้ำเงินชมพู อันนี้นะคะก็คือการกำหนดให้แถวมันมีสีสลับกันนะ สีสลับกัน เพื่อที่จะได้มองข้อมูลในแต่ละแถวเนี่ย บางทีมันยาว เราไม่รู้ว่ามันเป็นแถวเดียวกันไหมกับที่เรากำลังเลือกอยู่นะคะ มาดู property อีกสักอันนึงนะคะของ DataGridView Data Source Data Source นะคะก็คือแหล่งข้อมูล แต่อันนี้เราไม่ได้กำหนดไว้ ที่เราไม่ได้กำหนดไว้ก็เพราะว่าเรากำหนดทุกอย่างไว้ในโค้ดของเราหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวในครั้งหน้านะคะ เราจะมาใช้ DataGridView แบบ Wizard นะคะ หรือการใช้แบบกำหนดค่าผ่านตัวช่วยของโปรแกรมมัน ในครั้งนี้เราเขียนผ่านโค้ดไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ